กรณีที่ สอง กรณีปรับปรุงร่วมกันโดยผู้ปฏิบัติงานด้านใบสั่งงานบริการและผู้ปฏิบัติงานด้านบริการลูกค้าค่ะ โดยการยกเลิกการเชื่อมต่อใบคำร้องกับใบสั่งงานบริการ ผู้ปฏิบัติงานด้านใบสั่งงานบริการจะเข้าใช้คำสั่งงาน ไอ ดับเบิลยู สามสิบสอง และระบุเลขที่ใบสั่งงานที่ต้องการยกเลิกการเชื่อมต่อ โดยใบสั่งงานนั้นจะต้องอยู่ในสถานะ Release หรืออนุมัติ และใบคำร้องจะต้องอยู่ในสถานะใบแจ้งอยู่ระหว่างการดำเนินการเท่านั้นค่ะ และกด Enter ค่ะ เมื่อหน้าจอแสดงหน้าการเปลี่ยนแปลงใบสั่งงานบริการหลังการขาย ให้คลิกที่แถบข้อมูลส่วนหัว จากนั้นให้คลิกหยุดการเชื่อมต่อที่อยู่ด้านหลังช่องใบแจ้งค่ะ และกดบันทึก ระบบจะออกจากหน้าจอการเปลี่ยนแปลงใบสั่งงานอัตโนมัติค่ะ ต่อมานะคะ จะเป็นการปฏิบัติงานของผู้ปฏิบัติงานด้านบริการลูกค้าค่ะ ผู้ปฏิบัติงานด้านบริการลูกค้าจะต้องเข้าใช้คำสั่งงาน ไอ ดับเบิลยู ห้าสิบสอง และระบุเลขที่ใบคำร้องที่ต้องการยกเลิกการเชื่อมต่อค่ะ จากนั้นให้กด Enter เมื่อหน้าจอแสดงหน้าการเปลี่ยนแปลงใบแจ้งบริการ ให้ไปที่ใบแจ้งบริการที่แถบข้อมูลบนหน้าจอค่ะ จากนั้นเลือกใบสั่งงานบริการ เลือกลบการกำหนดค่ะ เมื่อปรากฏกรอบแสดงการยืนยันให้คลิกใช่ ระบบจะเด้งออกจากหน้าจอการเปลี่ยนแปลงใบแจ้งบริการโดยอัตโนมัติค่ะ ถือเป็นการเสร็จสิ้นการยกเลิกการเชื่อมต่อใบคำร้องกับใบสั่งงานบริการค่ะ ต่อมานะคะเป็นการเชื่อมต่อใบคำร้องกับใบสั่งงานบริการ โดยผู้ปฏิบัติงานด้านบริการลูกค้า จะเข้าใช้คำสั่งงาน ไอ ดับเบิลยู ห้าสิบสอง และระบุเลขที่ใบคำร้องที่ต้องการเชื่อมต่อ จากนั้นกด Enter ค่ะ เมื่อหน้าจอแสดงหน้าการเปลี่ยนแปลงใบแจ้งบริการแล้ว ให้ไปที่ใบแจ้งบริการที่แถบเมนูด้านบนหน้าจอ จากนั้นเลือกใบสั่งงานบริการและเลือกกำหนดค่ะ เมื่อปรากฏกรอบใบแจ้งสำหรับใบสั่ง ให้ระบุเลขที่ใบสั่งงานที่ต้องการเชื่อมต่อในช่องใบสั่ง และกดกำหนดค่ะ ระบบจะออกจากหน้าจอการเปลี่ยนแปลงใบแจ้งบริการโดยอัตโนมัติ ต่อมานะคะ ผู้ปฏิบัติงานด้านใบสั่งงานบริการจะต้องเข้าใช้คำสั่งงาน ไอ ดับเบิลยู สามสิบสอง และระบุเลขที่ใบสั่งงานตามกรอบใบแจ้งใบสั่ง และกด Enter ค่ะ เมื่อหน้าจอแสดงหน้าการเปลี่ยนแปลงใบสั่งงานบริการหลังการขายแล้ว ให้ไปที่แท็บ Object และคลิกหน้าบรรทัดที่มีเลขที่ใบคำร้องที่ต้องการเชื่อมต่อให้เป็นบรรทัดสีเหลือง จากนั้นกดกำหนดส่วนหัวของใบแจ้ง และกดบันทึกค่ะ ระบบจะออกจากหน้าจอการเปลี่ยนแปลงใบสั่งงานโดยอัตโนมัติ ถือเป็นการเชื่อมต่อใบคำร้องกับใบสั่งงานบริการ กรณีปรับปรุงร่วมกัน โดยผู้ปฏิบัติงานด้านใบสั่งงานบริการ และผู้ปฏิบัติงานด้านบริการลูกค้าค่ะ
จบกันไปแล้วนะคะ กับการยกเลิกการเชื่อมต่อ และการเชื่อมต่อใบคำร้องกับใบสั่งงาน เป็นยังไงบ้างคะ ไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหม แต่ถ้าหากใครมีข้อสงสัย สามารถติดต่อได้ที่แผนกบัญชีต้นทุน เบอร์โทรศัพท์ หนึ่งศูนย์สามสองศูนย์ หนึ่งศูนย์สามสองหนึ่ง และ หนึ่งศูนย์สามสองสอง สุดท้ายอย่าลืมทำแบบทดสอบกันนะคะ บ๊ายบาย